วันเด็กเป็นวันที่สำคัญเพราะเป็นช่วงเวลาแห่งการวางรากฐานของชีวิต เด็กทุกคนจึงควรตั้งใจศึกษาและฝึกฝนตนเองให้ถึงพร้อมทั้งความรู้และความดี แต่ละคนจะมีรากฐานอันมั่นคงสำหรับพัฒนาต่อยอดเป็นความสำเร็จ ความเจริญและความสุขในชีวิตในวันข้างหน้า จากพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้ ได้สะท้อนให้เห็นถึงการเอาพระราชฤทัยใส่แก่เด็กและเยาวชน ด้วยทรงตระหนักดีว่าเยาวชนเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของสังคมและประเทศชาติ หากเยาวชนมีรากฐานของการศึกษาที่ดีทั้งด้านวิชาการระเบียบวินัยแล้ว จะช่วยให้เยาวชนได้เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติดังเป็นที่ประจักษ์ในพระราชกรณียกิจที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทุนการศึกษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ดำเนินการพิจารณาทุนการศึกษาแก่เยาวชนเรียนดี ประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ จากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ นับตั้งแต่ปี 2552 ในขณะทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ด้วยทรงตระหนักถึงความสำคัญด้านการศึกษาที่เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิต จึงได้พระราชทานให้จัดตั้งโครงการทุนการศึกษาพระราชทานขึ้นด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินจากผู้บริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล และจัดตั้งมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานขึ้น เรียกโดยย่อว่ามทส.ปัจจุบันโครงการทุนการศึกษาพระราชทานได้จัดสรรทุนแก่นักเรียนผู้ผ่านการคัดเลือกให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องแล้ว รวม 11 รุ่น จำนวน 1,908 ราย โดยในปีที่ผ่านมามีเยาวชนได้รับทุนพระราชทานจากทั่วประเทศ รวมทั้งสิ้น 144 ราย พร้อมพระราชทานพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต
ขอให้นักเรียนทุนทุกคน ตั้งใจพยายามที่จะศึกษา เล่าเรียนและพัฒนาตนเองต่อไป ให้เป็นผู้มีความรู้ดี มีความสามารถสูง มีทัศนคติที่ถูกต้อง ดีงาม และมีความยึดมั่นในคุณธรรม ความสุจริต ส่วนนักเรียนทุนที่สำเร็จการศึกษาแล้ว ขอให้นำความรู้ความสามารถและคุณสมบัติ ทั้งปวงที่มีอยู่ ไปใช้ประกอบ อาชีพ การงาน สร้างตัวสร้างฐานะให้สำเร็จผล เป็นประโยชน์เป็นความเจริญมั่นคง ทั้งแก่ตนเองและสังคม และประเทศชาติ
ทุนการศึกษามทส.นอกจากเปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนวิชาการแล้วยังเพิ่มพูนทักษะการเรียนรู้รอบด้านให้มีทักษะอาชีพมีทัศนคติที่ดีงามและมีจิตอาสาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมที่เหล่านักเรียนทุนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชีวิตใหม่ที่มีคุณภาพประกอบวิชาชีพต่างๆอาทิครูแพทย์ตำรวจทหารที่จะช่วยกันขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศสืบไป นับเป็นหนึ่งในพระราชกรณียกิจด้านการส่งเสริมการศึกษาไม่เพียงเท่านี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อพระราชปณิธานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้ประสบนิกรชาวไทยได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นปวีณาสมคิดทีมข่าวในพระราชสำนักเรียบเรียง